ทำสี่อย่าง ที่ทำให้เราเป็น พระโสดาบัน ทำสี่อย่าง เป็นไฉน ทำสี่อย่างที่ทำให้เราเป็นพระโสดาบัน ทำสี่อย่างได้แก่ศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญา ศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญา ทำสี่อย่างนี่แหละ ถ้าไปประกอบอยู่สถิตอยู่ที่จิตที่ใจของเราท่านทั้งหลาย เราก็จะได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันนี่ <coughs> มันมีอยู่ สามประเภท ไม่ใช่มี ประเภทเดียวนะ สามประเภท ประเภทที่หนึ่ง เรียกว่าสัตตักขัตตุปรมะ สัตตัก ขัตตุปรมะ สัตตะสัตตักมาจากคำว่าสัตตะ สัตตะแปลว่าเจ็ด องค์นี้สัตตักขัตตุปรมะ องค์ที่สอง โกลังโกละ องค์ที่สามเอกพีชี สัตตักขัตตุปรมะนี้ ต้องเป็นผู้ที่ มีศรัทธา ศีล สองอย่างนี้ มีศรัทธา ศรัทธา เลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ศรัทธา เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เลื่อมใสศรัทธาเลื่อมใส ศรัทธา คำว่าเลื่อมใสในไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศรัทธา เชื่อมั่น ไม่หวั่นไหว ยังลงลึกเป็นมูลเป็นรากต้องเชื่อมั่นในการตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้า เชื่อว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ตรัสแสดงไว้ดีแล้ว เชื่อแน่ว่า หากผู้ใด นำเอาพระธรรมคำสอนของท่าน ที่ตรัสไว้นั้นไปประพฤติปฏิบัติตามย่อมได้เป็น พระสงฆ์ นะ นั่นเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง พระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริง นี่ตัวศรัทธานี่สำคัญนะ ยังมานั่งอยู่เนี่ย ถ้าไม่มีศรัทธาเนี่ยไม่มานั่งหรอก บ่มาน้ำเขาอ้อยจ้อยมือนี้ไผส่วนก็สิติด ติดค่าอันนั้นอันนี้อยู่เลยล่ะหาเรื่อง อันนั้นละศรัทธาว่ามีคันศรัทธามีแล้วได้ยิน มาอยากมาฟังหลวงพ่ออินถวายพนวา มาลังผ้ากันมาแล้ว นี่ตัวศรัทธานี่สำคัญนะ แม้แต่เรา จะทำบุญทำทานเนี่ยถ้าศรัทธาเราไม่ แก่กล้าศรัทธาไม่พอก็ อย่างว่านั่นนะศรัทธาหัวเต่า เคยเห็นหัวเต่าบ่มาเจ้า หุบเข่าหุบออกพอหล่อพอหล่ออยู่มันละ ศรัทธาตัวนี้สำคัญ ศรัทธานี่เข้าใจเรื่องศรัทธาเนาะ ศรัทธาแก่กล้า มาเมื่อนี้มีศรัทธาแล้วบ่ต้องถามหาศรัทธาเมื่อนี้ เป็นผู้มีศีลเนี่ย ศีลเราก็มีด้วยกันหมดทุกคนทุกท่านนั่นแหละอยู่นี่ ศีลของกายศีลของวาจาศีลของใจ ศีลบ่อยู่ไกลเด้ ศีลของกาย ศีลของวาจาศีลของใจ พูดง่ายๆก็คือศีลห้านี่แหละ ไม่เอากาย ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามนี่ก็เรียกว่าศีลของกาย ไม่เอากายไป ทำบาปทุจริตสามอย่าง คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ศีลของวาจา ไม่เอาวาจาไปพูดบาปทุจริต สี่อย่าง เนี่ย คือพูดปด พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ อันนี้ก็มา อาจจะไม่เข้าใจตรงพูด ส่อเสียด ส่อเสียดนี่หัวจักว่าทั้งนั้นฮะ ส่อเสียดคืออะไร พูดยังไงจึงเรียกว่าส่อเสียด ฮะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจจะไปพูดส่อเสียดเขานะ พูดส่อเสียดคือยุยง ให้สังคมเขาแตกร้าวสามัคคีกัน ยุยงให้ ครอบครัวเขาแตกเล่าสามัคคีกันหมู่พวกแตกเล่าสามัคคีกันทั้งที่เขาไม่ สามัคคีกันอยู่เราก็ไป พูด ส่อเสียด ยุยงส่งเสริมให้เขาเข้าใจพูดส่อเสียดนะพูดคำหยาบเนี่ย เข้าใจง่าย พูดเพ้อเจ้อเลวไหลไร้สาระ เคย ได้อ่านนิทานเด็กเลี้ยงแกะไหมฮะ เนี่ยพูดเพ้อเจ้อเลวไหลไร้สาระ นี่แหละศีลของวาจา ไม่เอาวาจาไปพูดบาปทุจริต สี่อย่าง พูดปดขี่ตัวนั้นพูดส่อเสียดยุยงเขาแตกแล้วสามัคคีกันพูดคำหยาบอันที่สามคือ ศีลของใจ ศีลของใจ คือไม่เอาใจไปคิดในแง่บาปทุจริตคิดยังไงคิดโลภอยากได้ของเขานั่นแหละ ให้คิดโลภอยากได้ของเจ้าของวันนี้ อยากได้สมาธิภาวนาก็ทำเลยเอาสอดแจ้งคน ถ้าเป็นโลภอยากได้ของคนอื่นมันจะ ผิดศีลผิดธรรม ไม่โลภอยากได้ของเขาไม่อิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่น เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิแปลว่าความเห็นถูกต้อง ความเห็นตรง ความเห็นถูกต้อง ความเห็นชอบเห็นยังไง เห็นว่าบาปมีจริง บุญมีจริง ไม่กล้าไปทำบาปในที่ลับที่แจ้งอีก นะ นี่แหละสัมมาทิฏฐิ ผู้ใด เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิแล้วปิดอบายภูมิ ผู้มีสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบความเห็นตรงความเห็นถูกต้อง เห็นว่าบาปมีจริงบุญมีจริงไม่กล้าไปทำบาปในที่ลับที่แจ้งอันนี้ก็เรียกว่า ศีลของ ใจ ผู้ใดเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วปิดอบายภูมิได้ทำไมถึงปิดได้ เพราะเรารู้จักบาปจากบุญแล้ว ไม่กล้าไปทำบาป ในที่ลับที่แจ้งอีกแล้ว จึงปิดอบายภูมิให้เจ้าของ นี่พระโสดาบันองค์แรก หนึ่งเป็นผู้มีศรัทธา ศีล ศีลของกายศีลของวาจาศีลของใจ หรือท่านเรียกชื่อหนึ่งว่าอริยกันตศีลศีล อริยกันตศีลศีลที่ว่านี้ เป็นศีลอยู่ในมรรคแปด เพิ่นจึงเรียกว่าอริยกันตศีล ผู้ใดนำเอาศีลนี้มาประพฤติปฏิบัติ ได้เป็นพระอริยะ บุคคลขึ้นมาทันที เป็นศีลที่ยินดีพอใจ ของพระอริยเจ้าทั้งหลายศีลในมรรคแปด สัมมากัมมันโตนี่ การงานชอบไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามในการงานชอบ สัมมาวาจานี่ ไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเรียกอะไรเขาเรียกว่าศีล อริยมรรค รู้จักอริยศีลไปบ่เนี่ยฮะ ศีลที่อยู่ในมรรคแปด ท่านเรียกว่าอริยกันตศีล ศีลที่ยินดีพอใจ ของพระอริยเจ้าทั้งหลาย หรือท่านเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากุศล กรรมบท10กุศลแปลว่าฉลาดกรรมแปลว่าการกระทำ บทแปลว่าทาง แปลได้ไหม ทางกระทำ ของผู้ฉลาด ได้แก่นักปราชญ์บัณฑิต มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นกระทำลงในศีลนี้ ศีลนี้มีอยู่10อย่าง จึงเรียกว่ากุศลกรรมบท10นะ กุศลกรรมบท10กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3จำได้ไหม กายกรรม3ไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม วจีกรรม4ไม่พูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ มโนกรรม3ไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่อิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่น เห็นถูกต้องตามทำนองของธรรม หรือเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้องตามทำนองของธรรม เห็นว่าบาปมีจริงบุญมีจริง ไม่กล้าไปทำบาปในที่ลับที่แจ้ง เราก็ได้เป็น ผู้มีกายดี กายดีวาจาดีใจดี เมื่อมันดีแล้วก็สะอาดจนกายสะอาด วาจาสะอาดใจสะอาด เมื่อมันสะอาดแล้วก็กายประเสริฐ วาจาประเสริฐใจประเสริฐยกกายข้ามโคตรปุถุชน ยกวาจาข้ามโคตรปุถุชนยกจิตข้ามโคตรปุถุชน เราก็ได้เป็นอริยชน หรืออริยบุคคล บุคคลผู้ประเสริฐ เป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมาบุคคลผู้ประเสริฐ ได้เป็นพระโสดาบันองค์แรก เป็นนิยโตบุคคลบุคคลผู้เที่ยงตรงต่อสุคติ หรือเรียกว่าเป็นพระสุปฏิปันโน เข้าใจบ่ฮะ เป็นได้ไหมสุปฏิปันโนไม่ใช่ไป สวดเอาทุกวัน สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ว่าอยู่มัดมือมัดเว้น ว่าอยู่108เที่ยกันยังบ่ <laughs> เป็นสุปฏิปันโนได้ สุปฏิปันโนนี่แปลว่า ผู้สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วนั่นอะไรดีฮะ อะไรดี บ่ปากแล้วบ่ปากแล้วเป็นนอนได้บาดนี่ ผู้ใดบ่ปาก <laughs> เป็นนอนได้บาดนี่ กายดีเนี่ยเข้าใจว่าล่ะ วาจาดีใจดี ก็เป็นผู้กายสะอาดวาจาสะอาดประเสริฐขึ้นมา ผู้ประเสริฐก็เรียกว่าอริยะ แปลว่าผู้ประเสริฐ อริ แปลว่า ข้าศึกศัตรู หรือว่ากิเลส ยะแปลว่าไกล เป็นบุคคลผู้ไกลจากกิเลส เพิ่นเรียกว่าอริยะบุคคลง่ายบ่ล่ะฮะเนี่ยฮะ เป็นได้ไหมล่ะที่แน่ฮะกายดีสำรวจเจ้าของแล้วบาทเนี่ยหากกลับมาเกิดในมนุษย์หรือสวรรค์ ไม่เกิน7 ชาติ ก็เข้าสู่พระนิพพานกายดี วาจาดีใจดี เราก็ได้เป็นอริยบุคคลบุคคลผู้ประเสริฐกายประเสริฐวาจาประเสริฐใจประเสริฐเป็นได้ไหม โอ้ยอนุโมทนาสาธุ